สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำไข่ขยี้พริกน้ำปลานะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่สามฟอง แล้วก็มีกระเทียมหอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ หั่นซอยไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ หั่นไว้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวก็ครึ่งลูกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำไข่ขยี้กันเลยนะคะ ใช้ไฟ ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ถ้าใครมีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาผสม เอาส่วนผสมใส่ลงไปในพริกน้ำปลาก่อนนะคะ จะทำพริกน้ำปลาก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ปรุงน้ำพริก ปรุงเอ่อน้ำปลาพริกนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำปลาพริกของเราได้แล้ว ต่อไปเราก็มาลงมือทำกันเลย ในการเทไข่ลงไปในกระทะนะคะ กระทะใส่น้ำมันแล้วนะคะ เทไข่ลงไป ตะล่อมตะล่อมไข่มานะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้ไข่ละเอียดมากนะคะ ให้ไข่แบบเป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกน้ำปลาลงไป คนเบาๆนะคะ อย่าให้ไข่เละนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมผักชี ก็คนให้เข้ากันนะคะ ใช้ทัพพีตักๆแบบนี้นะคะ ช้อนๆขึ้นมาแล้วก็ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลย ไข่สุกแล้วนะคะ ปิดไฟ เดี๋ยวไข่ก็จะแห้งเกินไปนะคะ เอาแค่นี้ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักไข่ใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่ กินกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่า อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่ขยี้พริกน้ำปลา ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เม- เมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยนะคะ คุณค่าทางอาหาร เพียบพร้อม ประโยชน์มากมายนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอกำลังใจกับ เอ่อ ขอกำลังใจให้กับช่องพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุข โชคดีตลอดไปนะคะ